สวัสดีค่ะ เอ พี Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้เราจะมาใช้ Oracle กันบ้างนะคะ Oracle เพื่อ ไกด์คุณนะคะ ในหัวข้อ topic ที่ว่าเมื่อไหร่คุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่ดี แล้วก็ช่วยดึงคุณออกจากสถานการณ์อะไรที่คุณไม่พึงพอใจนะคะ เมื่อไหร่ จะมี ใช้ Oracle เป็นตัวเป็น choice เลือกให้คุณนะคะ ดูจากหน้าการ์ด เดี๋ยวจะเลือกให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง มี Memory นะคะ แล้วก็จะมี Dive Deep มา Dive Deep Positive อ่ะนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นสำรับของ Mermaid นะคะ สวยมาก เป็น Oracle ที่ประทับใจนะคะ เห็นกี่ครั้งก็รู้สึกเย็นสบาย เพราะว่ามันจะเป็น ภาพวาดที่แบบว่าเหมือนอยู่ในท้องทะเลเนาะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนกลัวน้ำนะ <laughs> อันนี้คือไพ่ที่หนึ่งนะคะ ดู ความหมายของไพ่นี้ไม่มีไม่มีผลในการทำนายนะคะ Memory เห็นไหม Memory ไพ่ที่สอง Dive Deep นะคะ ไพ่ที่สาม Positive นะคะ โอเค คราวนี้เราไปเริ่มที่เด็กที่หนึ่งก่อนนะ เด็กที่สองคือ เราจะใช้ Angel Answer นะคะ ดูให้คุณว่า คุณจะเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ จะเปิดจนกว่าจะได้คำตอบนะคะ บางกองก็อาจจะ จำนวนที่เปิดก็อาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่า Clarify เอ่อคือถอดไม่ออกนะคะ อาจจะเป็นพลังงานที่จริงๆวันนี้วันพระด้วยนะคะ ลองดูนะว่าเรา จะสามารถ guideline ให้คุณได้ไหมวันนี้วันพระ ปกติบางท่านเขาจะไม่ดูให้นะคะวันพระ แต่อันนี้เราคิดว่าเรามามามาทำนายในออนไลน์มันก็น่าไม่น่าเกี่ยวไหมแต่ก็ไม่รู้นะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ว่าพี่ออมเคยทำวันพระมันมักจะพลังงานมันมักจะแบบสวิงนะคะ เวลาเปิดอ่านบาง บางท่านอาจจะสัมผัสได้ว่าเวลาเข้ามาดูเนี่ย คลิปที่มันตรงกับวันพระเนี่ยมันอาจจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานมันอาจจะดูดูรกๆเนาะพลังงานมันดูแบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะอืม Big Happy Change อู้ ใบเดียวแล้วก็ปิดเลยไหม คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Big Happy Change ว้าว กองที่หนึ่งคือคนเลือกอันนี้นะคะ Memory นี่นะ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แบบ ช็อกแบบเซอร์ไพรส์ Big Big Happy Change อะคือมันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ความสุขแบบสุดอลังการมันใช่ไหม <laughs> เราก็ฟินเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเก็บเข้าไปเป็นของตัวเองนะคะอ่ะไม่เล่นเลือกกองนี้ได้ไหม <laughs> ตอนแรกไม่ได้เล่นนะคะหมอไม่ได้เล่นด้วยหมอไม่ได้เล่นด้วยอ่ะต่อไปล่ะคุณจะเจอคนนี้เมื่อไหร่ยังไงคนที่ใช่เนี่ย Recovery เขาบอกตอบคุณต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อน ว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการอยู่คนเดียวคุณต้องการมีคู่คุณต้องการมีแฟนหรือคุณต้องการไป list เลยนะคะว่าเราต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตอืมค้นหาตัวเองก่อนนะคะถามว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเราต้องการแฟนจริงไหมหรือว่าเราต้องการความสำเร็จหรือว่าเราต้องการคุณอาจจะกำลังสับสนอยู่นะคะคนที่เลือกกองนี้ no need to no need to worry นะคะเขาบอกว่าคุณอย่ากังวลอย่าวิตกกังวลของที่มันจะใช่ของคุณมันอาจจะมาช้ามันอาจจะทำให้คุณแบบรอด้วยความทุกข์ทรมานแล้วก็เจ็บปวดนะคะไม่ว่าคุณจะรออะไรรองานหรือว่าแต่จริงๆวันนี้ topic คือจะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะจะเน้นความรักก็คือเมื่อไหร่ที่คนที่ใช่ของคุณตัวจริงอ่ะจะเข้ามาสักทีเขาบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลมันมาแน่นอนแต่ไม่รู้มาตอนอายุเท่าไหร่นะ <laughs> There's something better เห็นไหมมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนมันจะต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าต้องดีไปกว่าเมื่อวานต้องแซงตัวเองต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน <laughs> ไปประมาณนี้นะ There's แล้วแต่คนจะแปลนะคะการ์ดอันนี้มีหลายท่านที่แปลก็ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันนะแต่อันนี้พี่ออมแปลแบบนี้นะ There's something better คือมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าให้คุณอะแต่การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะเห็นว่าเขาจะมอบสิ่งอะไรดีๆที่ดีกว่ามากๆในชีวิตที่คุณไม่เคยพบเคยเจอคุณอาจจะไม่เคยเจอคุณอาจจะไม่เคยได้รับเลยมันจะทำให้เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรความ เขาเรียกอะไรนะมันมีคำคำหนึ่งนะพี่ออมจำไม่ได้ที่เขาชอบพูดกันว่าการอดทนการรอคอยมันคืออะไรนะมันคืออะไรที่หอมหวานอะแต่ว่าก่อนที่คุณจะผ่านตรงนี้ไปได้มันคือความทุกข์ทรมานที่แสนสาหัสเออเหมือนกับนี้เปรียบเทียบว่าเหมือนกับว่าคุณเจอเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แย่ที่สุดนะคะดีฟที่สุด คือแบบว่าอ่ะพูดภาษาชาวบ้านคือเชี่ยที่สุดในชีวิตอะที่อืมคือแบบสุดเลยนะคะดมดำดิ่งแบบสุดสุดเท้าเลยนะลงไปเนี่ยในชีวิตเคยเจอมาแล้ว แล้วคุณไม่เคยได้รับอะไรที่ ที่แบบดีเลยในชีวิตนะอันนั้นแหละคือพี่ออมขนลุกนะวันนี้วันพระ กำลังจะบอกว่าแล้วคุณจะเจอสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานให้คุณแบบ แล้วคุณจะ ถ้าคุณได้นะคะใครที่ได้กองนี้แล้วเจอแล้วนะเม้นมานะแล้วขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยขอบคุณ จักรวาลด้วยที่มอบให้คุณตรงนี้นะคะโอ้ยขนลุกนะคะเนี่ยจริงๆขนลุกจริงๆดูดิคนแขน stand up นะคะถ้ากล้องมันซูมได้ เออ คุณจะพบสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนมันเป็น มันเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังจะยื่นให้คุณประทานให้คุณนะเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ อยู่ในศีลในธรรมไหมนะคะคนกองนี้นะโอเคประมาณนี้นะในเวลาที่ใช่เขา เขา คุณจะเจอคนคนนี้เหรอนานไหมอะไรเงี้ยนักกี่ ยังไงเดี๋ยวดูสิ Peaceful Resolution โอ้ คุณจะมีความสุข มากๆเลยด้วยอ่ะโอ้ โอ้ my god นะคะคุณได้ไพ่ดีหมดเลยนะกองที่หนึ่ง อืม อาจจะเป็นไปได้ว่าสามเดือนนะคะสามเดือนสามปีสามปีรอเรือเป็นยังไงสามเดือนสามปีไม่น่าจะใช่นะอาจจะเป็นสามเดือน มันจะเร็วไปใช่ไหม สามปีเป็นอย่างช้า นับจากนี้สามปีสามสัปดาห์ สามวันเร็วเกินไปไหมนะ three something นะคะโอเค กองนี้นะ จักรวาลดีมากนะคะคนที่เลือกกองนี้เนาะ ห้าใบนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่สองกัน สำหรับคนที่เลือกอันนี้นะคะ dry deep นะคะ dry deep dry deep คราวนี้ก็จะมาดูว่า มาดูกันว่า กองที่สองนะคะ พลังงาน คุณจะนะคะคุณจะ คุณจะเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่นะคะ โอ้ peaceful